One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่อำเภอสันทราย เดี๋ยวเราจะนำรถนะคะคันที่พัดรีวิวไปส่งมอบลูกค้าที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่กันถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ ก่อนที่จะถึงบ้านลูกค้าเราจะมารีวิวให้ชมก่อนว่ารถรุ่นที่เราจะไปส่งลูกค้าเป็นรุ่นอะไร และแต่งจัดหนักจัดเต็มตามใจลูกค้าแบบไหนกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ในรุ่น 4x4 GT Premium นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,109,000 แต่ถ้าเป็นสีขาว White Diamond ด้านข้างพัดตัวนี้นะคะ จะเพิ่ม 10,000 บาท ราคา 1,119,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากรุ่นออปชั่นที่จัดเต็ม 4x4 แล้วมาแต่งจัดเต็มตามใจลูกค้านะคะ จะหล่อขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ เรามาเริ่มกันที่ตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ เมื่อรถเป็นสีขาวเราก็จะติดตั้งตัวโลโก้ที่เป็นสีดำเข้าไปนะคะ ตัวนี้มาที่กระจังหน้าตัวนี้นะคะ 3 ชิ้นนี้เราทำสีเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนด้านล่างตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นสเกิร์ตทรง RBS นะคะ แบบ มีไฟ LED และมีหูหลอกสีแดงนะคะ ตามใจลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นครอบไฟหน้าแบบดำด้าน มีเส้นตัดสีแดงเราก็ใส่เข้าไป เพิ่มความหล่อด้วยครอบคิ้วตัว C ตัวนี้นะคะ และก็ใส่เป็นครอบไฟตัดหมอกเข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ เราจะใส่เป็นซุ้มล้อนะคะทรง RBS แบบมีหมุด 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะคะ ขวัญใจชาวออฟโรดเลยทีเดียว แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยยาง Monster AT3 นะคะ ตัวนี้ ขอบยางจะอยู่ที่นะคะ 265 60 R18 นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายล้อแม็กแบบไหนเราก็จัดให้ลูกค้าเลย มาดูในส่วนบันไดข้างนะคะ บันไดข้างตัวนี้นะคะ เราใช้วิธีทำสีดำเช่นเดียวกับกระจังหน้านะคะ แล้วก็ข้อมือเปิดตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเบ้ามือแบบสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีข้อมือเปิดสีดำด้าน และมีตัวหนังสือไททันสีแดงนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็ติดตั้งตัวกันสาดเข้าไปนะคะ กันสาดที่พัดติดเข้าไปจะเป็นกันสาดทรงสปอร์ตแบบแข็งแรงนะคะ ทนทานทั้ง 4 ประตูนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยราวหลังคาด้านบนนะคะเดี๋ยวพัดจะพาลูกค้าเข้าไปชมนะคะ ออปชั่นคร่าวๆของเจ้า 4x4 เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้แล้วก็แอร์แบ็กตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็ก7ลูก มีช่องระบายอากาศด้านหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของกุญแจตัวนี้จะเป็น KLS นะคะ แล้วก็มีปุ่มกด Push Start ตัวนี้นะคะ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย Multifunction มี Cruise Control ให้ด้วย และมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ตัวนี้นะคะจะมีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงระบบตัดกำลังเครื่องยนต์นะคะ เป็นกล้องมองรอบคันเป็นแบบ Bird Eye View หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ตัวนี้จะเป็นปี 2022 แล้วนะคะ ตัวกระจกมองหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจกตัดลำแสงนะคะ ที่เราสามารถเปิดปิดได้เองนะคะ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีปุ่มขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้มีปุ่ม diff lock นะคะ และเกียร์ออโต้ 6 สปีดบอกเลยว่าออปชั่นพูดไม่หมดจริงๆนะคะ ถ้าอยากทราบเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดไลน์มาถามพัดได้ ในส่วนสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ 4x4 นะคะ Triton Off-Road นะคะ ตัวนี้เรามีสติกเกอร์ให้เลือกมากกว่า 40-50 แบบลูกค้าเลือกได้นะคะ ในส่วนด้านหลังตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar นะคะ OUTLANDER นะคะ แบบใช้งานได้จริงเป็น roll bar เหล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟท้ายแบบดำด้านมีเส้นตัดสีแดงเพื่อให้ match กับตัวครอบไฟหน้า ในส่วนของกันชนด้านหลังตัวนี้เราก็ใช้วิธีทำสีและลูกค้าก็ request มาเราก็จัดให้เลยนะคะ เมื่อทำสีเสร็จลูกค้าก็อยากได้เป็นขอบด้านล่างสีแดงนะคะ เราก็จัดให้ลูกค้าได้เลย แล้วก็ลูกค้านะคะ request มาอยากได้ตัวหนังสือไมเวกตัวนี้นะคะ และตัวหนังสือไททันตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเอ้าเราก็จัดตามใจลูกค้าเช่นเดียวกัน ในส่วนข้อมือเปิดฝาท้ายตัวนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นข้อมือเปิดแบบดำด้านและมีตัวหนังสือไททันสีแดงเช่นเดียวกันจ้ะ ยังไม่พอนะคะ ลูกค้านะคะก็ ตัวนี้นะคะเราก็ติดให้ลูกค้าเพิ่มเข้าไปอีกเป็นครอบฝาถังน้ำมันแบบดำด้านนะคะ แล้วมีเส้นตัดสีแดงมีตัวหนังสือไททันเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าแดดร้อนมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ และ FC ทุกท่านไปชมรอบๆคันเจ้า 4x4 นะคะ ตัวนี้นะคะเกียร์ออโต้รุ่นท็อป GT Premium นะคะว่าแต่งจัดหนักจัดเต็มนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแต่งตามใจลูกค้าจริงๆนะคะ อยากได้อะไรก็เราก็เนรมิตให้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าหล่อขนาดไหนไปชมกันจ้า เป็นไงกันบ้างคะบอกเลยว่าแต่งจัดหนักจัดเต็มนะคะหล่อๆแบบนี้นะคะต้องที่ช่องมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งที่เดียวนะคะที่อื่นไม่สามารถให้ได้นะคะของเราของแท้และเป็นช่องอันดับหนึ่งของประเทศนะคะที่สามารถขาย4ประตูเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะของประเทศนะคะ4ประตูแล้วก็แต่งจัดหนักจัดเต็มด้วยของแต่งที่มีคุณภาพนะคะลูกค้าที่สนใจมิตซูทุกรุ่นนะคะสามารถแอดไลน์พัดเข้ามาได้เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะไว้ใต้นี้กดเด้งเข้ามาได้เลยนะคะมาถึงพัดโดยตรงเลยหรือว่าจะโทรมาที่ 0831103784 เป็นสายด่วนสายตรงของพัดนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะสามารถเข้าไปชมเพจของพัดได้ชื่อเพจว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะจะมีรูปแคมเปญต่างๆนะคะแล้วก็รูปการส่งมอบคลิปต่างๆที่พัดเอาไปลงแล้วก็รูปการจองของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์โอนผ่านบัญชีบริษัทหรือว่าจะเข้ามาหาพัดที่โชว์รูมนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะที่อยู่เขตกรุงเทพปริมณฑลอยากเข้ามาหาพัดที่โชว์รูมรบกวนโทรหาพัดก่อนนะคะ 0831103784 นะคะเดี๋ยวพัดจะบริการท่านเองและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรายังมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะเน้นย้ำนะคะเราส่งฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะคะลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์พัดอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องมิตซูจริงใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูกันบอกเลยว่าเดือนนี้เราเดินทางทั่วทิศทั่วแดนจริงๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปส่งจังหวัดอะไรและแต่งจัดหนักจัดเต็มแบบไหนขอบคุณทุกการติดตามจริงค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า